นี่มันไม่ใช่รองเท้าฉันนี่ ลิปสติกใครอ่ะ
ได้เวลาแล้วสินะ
ตัวเองทำอะไรอ่ะ
เขาไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่เขาขอโทษตัวเองจะทำอะไรอ่ะ เออตัวเองไม่เอาสิ
หืม อารมณ์ดีเชียวนะ ฉันจะต้องรู้ให้ได้เลย ว่าเธอมีใครอีกคนหรือเปล่า เฮ้ย นี่มันไม่ใช่รองเท้าฉันนี่ แล้วมันรองเท้าใครอ่ะ เฮ้ย ลิปสติกใครอ่ะ ไม่ใช่ของฉันนี่ แล้วมันมีอยู่ในกระเป๋าตูมได้ไง ที่รัก เดี๋ยวเขาออกไปธุระข้างนอกก่อนนะ เขาคงจะกลับมาค่ำๆเย็นๆนู่นเลยอะ
ค่ะตามสบายเลย กลับมาให้ทานข้าวเย็นด้วยนะเดี๋ยวเขาทำกับข้าวไว้รอ
โอเคค่ะ
ได้เวลาแล้วสินะ สวยมากเลยครับตัวเอง
ตัวเองทำอะไรอ่ะ
มันไม่ใช่แบบที่ตัวเองคิดนะ ตัวเอง
ใช่ มันไม่ใช่แบบที่เขาคิดเลย เขาคิดว่าเธอมีคนอื่น แต่ไม่ใช่เธอมาแต่งหญิงแบบนี้อ่ะทำไมอ่ะ ทำไมเธอเป็นแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะทำไมไม่บอกเขาอ่ะ
ตัวเอง เขาพยายามจะบอกตัวเองตั้งหลายรอบแล้วแต่ เขาไม่กล้าบอกตัวเองไงเขากลัวตัวเองรับไม่ได้อะ
ที่ผ่านมาเธอปิดบังฉันมาตลอดเลยเหรอ แล้ว ความรักที่เธอมีให้เขาอ่ะมันเป็นของจริงหรือเปล่า
จริงสิ ทำไมจะไม่จริงเล่า ความรักที่เขามีต่อตัวเองมันไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ แต่ เขารู้สึกว่ามีแต่ความชอบของเขาที่เปลี่ยนไปพักหลังๆอ่ะ เขาเห็นลิปสติก เขาก็อยากลองบ้าง เขาเห็นชุดสวยๆเขาก็อยากลองใส่ดูบ้าง เขาไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ ที่ความชอบเขาเปลี่ยนไป เขาขอโทษ ตัวเอง อย่าทิ้งเขาไปนะ เขาไม่แต่งหญิงแล้วก็ได้เขาเปลี่ยนเพื่อตัวเองก็ได้ตัวเอง ตัวเอง ตัวเอง ตัวเองจะทำอะไรอ่ะ ตัวเอง ตัวเองจะทำอะไรอ่ะตัวเอง ตัวเอง ตัวเอง ตัวเองไม่เอาสิตัวเองตัวเองจะทำอะไรตัวเองตัวเองไม่เอาสิ ตัวเอง ตัวเอง มีอะไรก็คุยกันก่อนได้ไหมตัวเอง คุยกันดีๆไม่ได้หรอ
ต่อไปเนี้ย เสื้อผ้าของฉันทั้งหมดเนี้ย เราใช้ด้วยกัน เครื่องสำอางอ่ะ เราก็ใช้ด้วยกัน เขาอ่ะรับได้นะ ที่ตัวเองอ่ะเป็นแบบเนี้ย แต่ขอเรื่องเดียว อย่านอกใจเขา แล้วความรักของเราอ่ะ มันยังเป็นเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ เหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยนเลย ขอบคุณนะ